โอเคครับ เดี๋ยวปิดฝาด้วยนะครับ
ของสมัยแล้วโฆษณาอยู่แล้วครับ
คุณจินตลา โอเคครับ
รับประกันปีนึงพี่ถ้าเครื่องมีปัญหาเปลี่ยนเครื่องเลย
ครับ เปิดประมาณเบอร์เท่าไหร่ครับเบอร์หนึ่งพอได้ไหมครับ
เบอร์หนึ่งนะเนี่ย
เบอร์หนึ่งนะครับค่อนข้างแรงนะ
เบอร์หนึ่งเนี่ยเบอร์หนึ่ง
โอ้โหน้ำแข็งกระจายนะครับแค่เบอร์หนึ่ง ครับตัวนี้ผสมค่อนข้างเยอะนะฮะมีบลูฮาวายเหยี่ยวเงินนะฮะแล้วก็โซดามะนาวหนึ่งนะฮะแล้วก็มีลิ้นจี่ด้วยนะครับผมครับ ครับเดี๋ยวลองมาดูนะฮะว่าละเอียดไหม
น้ำก็อ่านต้องจะมีอย่างคือ
ครับ
นี่คือแบบกระแทกค่ะ
ครับ ตอนนี้น้องจินตลากำลังคนอยู่นะฮะ
แมนกระแทก แมนกระแทกก่อน
อ๋อกระแทกด้วยครับผม
แล้วค่อยมาขูด
เบอร์สองครับเบอร์สองค่อนข้างละเอียด
มันเป็นสีขาวแล้วเริ่มเป็นเกล็ดหิมะแล้วเป็นแบบน้ำแล้วเนี่ยกินได้นะไม่สะดุดแล้วเนี่ย
ครับ ครับสังเกตสีฮะ
ถ้ามาให้ละเอียดแบบเป็นมันไอติมเลย
บางเครื่องนี่จะเป็นก้อนเล็กๆนะพี่
แต่ว่า
บางเครื่องมันไม่ละเอียด ตอนเราเปิดที่แรกเราต้องมาต้องบีก่อน่แทกก่อนแล้วก็มา
ใช
แมน
เปิดก่อน
ครับ กลับไปที่เบอร์หนึ่งอีก ครับโดยเฉลี่ยก็น่าจะใช้เวลาไม่เกิน20นะประมาณ 15-20 วิ
สามโถ อันนี้เขาเรียกโถนิรภัย เหมือน เฮ้ยเหมือนกันสะเทือนกันกระแทกกันแตกอะพี่ แล้วก็
ได้
ครับ
ทีนี้ผมว่า
ก็พี่ไปหา
โอเคเป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับผม ครับแก้วพร้อมนะฮะ
มาแก้วมา
แก้วพร้อมเสิร์ฟครับ โอเคเดี๋ยวเราติดตามช็อตต่อไปนะครับ